กองปราบสรุปสำนวนคดีฆ่าสจ.โต้งส่งฟ้อง โกทร พร้อมสมุนรวม แปด ราย กองบังคับการปราบปรามสรุปสำนวนคดีฆ่าสจ.โต้งส่งฟ้องโกทร พร้อมลูกสมุนรวม แปด รายคาดหอบสำนวนเดินทางถึงอัยการสายวันนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกแปด ที่กองบังคับการปราบปราม บกป.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาของวันนี้พันตำรวจเอกอเนก เตาสุภาพ รองผู้บัญชาการกป.พร้อมด้วยพนักงานสอบสวนกกสองบกป.จะนำสำนวนคดีการเสียชีวิตต่อของนายชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์หรือสจ.โต้งปราจีนบุรีที่ถูกนายสุนทรวิลาวัลย์หรือโกทรและลูกสมุนใช้อาวุธปืนยิงถล่มจนเสียชีวิตไปสำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาภิเษกเพื่อส่งฟ้องกลุ่มผู้ต้องหาต่ออัยการหลังคดีดังกล่าวได้สรุปสำนวนเสร็จไปเมื่อวันที่ผ่านมา เบื้องต้นผู้ต้องหาที่ถูกส่งฟ้องในคดีนี้มีด้วยกันทั้งหมด แปด รายประกอบด้วย หนึ่ง นายสุนทรวิลาวัลย์หรือโกทร สอง นายธนสรันขอสงวนนามสกุลหรือกอล์ฟอายุ สามสิบสอง ปี สาม นายศักดิ์สิทธิ์ขอสงวนนามสกุลหรือตูนอายุ สามสิบสี่ ปี สี่ นายธนภัทรขอสงวนนามสกุลอายุ สิบแปด ปี ห้า นายสิทธิชัยขอสงวนนามสกุลอายุ สี่สิบเอ็ด ปี หก นายภัทรนนท์ขอสงวนนามสกุลอายุ สามสิบแปด ปี เจ็ด นายอภิสิทธิ์ขอสงวนนามสกุลอายุ สามสิบสี่ ปีและ แปด นางสาวมิญรัตน์หรือเมสงวนนามสกุลภรรยาของนายธนสรัน สำหรับตัวของนายสุนทรหรือโกทรและกลุ่มมือปืน เจ็ด คนแรกที่ถูกจับกุมในที่เกิดเหตุจะถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองร่วมกันมีอาวุธปืนและยุทธภัณฑ์เสื้อเกราะโดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันอ้างยี่ซ่องโจร มีเพียงนางสาวมิญรัตน์หรือเมผู้ต้องหารายสุดท้ายที่ถูกออกหมายจับเพิ่มเติมและถูกจับกุมในภายหลังเพียงรายเดียวที่ถูกดำเนินคดีในความผิดฐานสนับสนุนช่วยเหลือบุคคลอื่นให้กระทำความผิด